วันนี้พาเด็กๆมา พาเด็กๆทั้ง6ตัวมา อาบแดดอาบแดดอากาศเริ่มหนาว น้องทั้ง6ลูกบ่าวนี่ น้องลืมตาเบิ่งโลกได้2 อาทิตย์แล้ว อาการของแม่นางกะละมังน้อยขนาดไหนก็สิลงไปเหยียบลูกได้เดี๋ยวนี้โอ้ยขากของเพิ่นอยู่ เอ้ยเนาะ โอ้ยบ่าวนี้มันทับลูกออกมา กะละมังน้อยพาลูกออกมาซื่อๆตัวนี้ว้าย หนูสิมาลงในกะละมังมันน้อยเลยลูกก็ตัวใหญ่เลยได้ลูก เอ้ยเด็กๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เด็กน้อยมาอาบแดดอากาศเริ่มหนาวก่อไฟให้ฟิงน้ำพี่น้องก่อไฟให้ฟิง อากาศ ภาคอีสานเฮาเริ่มเย็นแล้วพี่น้องก็เลยพาเด็กน้อยทั้ง6มาอาบแดด อาบแดดพี่น้องเพิ่นหนาวเพิ่นน้องลืมตาเบิ่งน้องมื่นตาได้แล้วพี่น้อง เด็กๆทั้ง6เริ่มลืมตาแล้ว อายุน้อง14 วันแล้วจ้า ความวุ่นวายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องวุ่นวาย น้องกาแฟตัวนี้น้องกาแฟกินเก่งกว่าเพื่อนกาแฟกินเก่งกว่าเพื่อน น้องกาแฟกินเก่งกว่าเพื่อน ห่องเก่งค่ะ ตัวนี้ชื่อ ช็อกกี้เป็นช็อกกี้ ส่วนตัวนี้เราจะตั้งชื่อน้องโอเลี้ยง และก็ คนนี้ชื่อ ชานม ส่วน คนนี้ชื่อ โคล่าคนนี้ชื่อโคล่า ส่วนคนนี้ชื่อแพนด้า เด็กๆทั้ง6มาอาบแดดพี่น้องอาบแดดฟิงไฟไปนำสำหรับคลิปนี้พาเด็กๆมารายงานตัวซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังมื่นตาพี่น้องความวุ่นวายแต่ตอนเช้าอากาศเย็นๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เบิงเบื้องหลังพี่น้อง พี่เหมียว พี่ลาเต้ เหมียวเหมียวนั่งเบิงเด็กน้อยทั้ง6พี่น้อง เหมียวเหมียวให้กำลังใจอยู่จ้า